อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดหมากกะโลงนำแน่เด้อค่ะเด้อ อิสานบ้านปายสวัสดีค่ะ สิมาอ่อมเครื่องในไก่ค่ะ เป็นเครื่องในไก่บ้านเนาะ กับมีไข่อ่อนติดมานำสามสี่หน่วย สิมาอ่อมใส่หมึกอือเด้อค่ะพอดีไปพ้อหมึกอือในตู้เย็นสองเปียง ผักสิใส่กับมีเนี่ย ผักอีตู ใบมะกรูดผักผักหอมบัวเนาะค่ะ เสียดายบ่มีผักชีลาวเด้ ป้าค่ะเฮาไปตำเครื่องมันก่อนค่ะบัดนี้ มาตำเครื่องเด้อค่ะบัดนี้ ใส่เกลือเลยค่ะ นิดนึง ก็มีหอมแดง ตะไคร้แล้วก็พริกแห้งเนาะค่ะ เฮาสิตำตะไคร้กับพริกแห้งก่อนเนาะค่ะหอมแดงนี่ตำที่หลังเนาะค่ะ ตำหอมแดงบัดนี้ พริกที่ตำแล้ว เอาใส่หม้อเลยค่ะขั่วเลย พร้อมเครื่องใน ขั่วพร้อมกัน ไข่นี่ใส่ที่หลังเลยค่ะ ใส่น้ำน้อยหนึ่ง ขั่วพร้อมกับใบมะกรูดด้วยค่ะ จนได้ขนาดนี้ละค่ะบัดนี้เราก็เติมน้ำเนาะค่ะ ใส่มะอือลงไปเลย ใส่มะอือลงไปแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้เนาะค่ะให้น้ำเดือดจักคราวหนึ่ง แล้วเราจึงมาปรุงเครื่องเนาะค่ะ รอให้น้ำเดือดแป๊บหนึ่ง ซอยหอมนะคะหอมที่สิใส่ เดือดคักแล้วเนาะค่ะปรุงรสค่ะ น้ำปลาร้า น้ำปลาแดกนี่แหละ ผงนัวค่ะใส่หลายก็แซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย ไข่ค่ะใส่ไปเลย ปิดไว้อีกข้าวหนึ่งค่ะเดี๋ยวเราจะมาใส่ผัก ซิมเบิ้งค่ะบัดนี้ เราสิใส่น้ำปลาหน่อยหนึ่งเนาะ บัดนี้ก็ใส่ผักเลยค่ะ เบิ่งค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วเนาะค่ะ อ่อมหมักอือใส่เครื่องในไก่ บ่แซ่บมันสิไปไสเนาะ หาผ้าขาวบัดเนี่ย มาเด้อพี่น้องแล้วละบัดที่นี่มากินข้าวนำกันเด้อ อ่อมเครื่องในไก่ใส่หมึกอือค่ะ แซ่บแซ่บมีไข่ไก่นำไข่อ่อนมันเนาะ ของหวานค่ะ มื้อนี้มีล่องกล่องมะเขียบแล้วก็บักม่วงเนาะค่ะ กินแล้วเด้อบัดนี้หิวแล้ว ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้าพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน